แหมผม ดันครับ ดันครับ เอาละได้ละเบียร์สูง ดันครับ ไปครับขุน ไปครับ ทำไร เอาขุนเลยขุนมันเปรี้ยว ไปแล้วครับมา โอ้โห โอ้โหเว้ยเฮ้ย กินเหรออ่ะกินเข้าไปครับกินเข้าไป เดี๋ยวไล่มาก่อนครับ สารนี่เราเดี๋ยว ไล่มาก่อนไล่มาก่อน ไม่หนีแดกแม่งเลยนี่ไม่ยอมหนี ไปครับ อืมกินครับ ทำลายตัวเจาะนั่นเองกินเข้าไป โอ้รูมันช่างใหญ่เหลือเกินเม็ดขึ้นครับ นั่นแน่ คนขึ้นครับ โอ้พี่ทำไมมากันเยอะแยะจังวะ เลย มากันเยอะจังเดี๋ยวก่อนดิ หมากเรายังขึ้นไม่ครบเลย โอ้แม่งบุกเอาบุกเอาเว้ยเฮ้ย บุกเอาบุกเอาว่ะ กินแม่งก่อนเลย บุกจัง อืม กินก็บ่อย พวกเรายังบุกไม่หมดเลย หนีครับ หนึ่งตาครับหนึ่งตา ทำไร ต่อแม่งเลยครับ คิดอะไรเยอะแยะ โอ้โห กินเลยเว้ย กินครับผม อะไรจะบุกไวขนาดนั้น ต่อครับผม ต่ออย่างเดียว หนีครับ หนีครับ นั่นแน่แทงมาครับหน่อย แทงมานิดนึง แทงมานิดนึง ทำอะไร ต้นนั้นต้นนั้นต้นนี้ ไปครับเม็ด เชื่อมครับผม ไม่ให้กินทำอะไร งกครับ เรือเขาลงมาลุกไม่ได้นะครับ อะไรทำอะไร กินให้หมด กินให้หมด อืม ลงมาล้วงก็ได้แค่นั้นแหละ พี่ปิดแล้ว ทำไรพี่ ทำอะไรเหรอ เดี๋ยวว่าเขาน่าจะต้องโดนเร็วๆนี้แล้วแหละท่านผู้ชม อืม โดนเถอะมึง โดนเถอะ ตายละม้าหนีไปไหน หนีไปไหนหนีไปตานั้น อือฮึ อ่ะ แทงอีกทีหนึ่งเนี่ยเขาน่าจะไอตัวนี้นะ อืม อ่ะขอสักอีกสักหนึ่งทีดิ ลุกไปดิครับ โอ้โหแม่งกินเลยเว้ย กินครับ ไม่ให้เรือหนีครับ อืม ขยายรูหายใจครับผม ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ กินลูกเข้าไป ขอสักหน่อยครับให้เขาเอาโคนไปผูก เออไปละ เคลื่อนที่เคลื่อนที่ ดันขึ้นไป เตรียมหม่ำเบี้ยนะครับ อืม ลุกเข้าไปครับ หน้าโคนครับผม กินเข้าไป กินเบียร์กินเบียร์ ไปครับผม หึทำอะไรวะ มาตรงมาต่ออะไร โอ้โห อันนี้เราต่อแล้วครับ สู้ไม่ได้แล้วต่อเลยครับ ลุกเข้าไปครับ มันยังมีทางหนีอยู่ท่านผู้ชม ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ ต่อยนี่ต่อยนี่ กินเบียร์ ลุกเข้าไปครับ แดกโคนหน่อยครับ เฮ้ย เอาว่ะ ไอ้นี่มันก็จะต่ออย่างเดียวเว้ยเฮ้ย ไม่ต่อเว้ย ลุกเข้าไปครับ ลุกเข้าไปครับ อะไรเนี่ยพี่ณัฐภูมิพี่ณัฐภูมิต่ออย่างเดียวเลยเหรอครับ โหเซ็งจอด ฮึมฮึมฮึมแห้งเอาเหมือ